สวัสดีครับ นี่คือรายการ Timer Game Review วันนี้ ผมยังไม่มีเกมมา cast ครับ นี่เป็นการเล่นเกม ปัญญาอ่อนครั้งแรกของผม ก็เป็น คลิปแรกของผม ที่มาเล่นเกม มาย้อนรอย ความเด็ก ความเด็กนี่เคยทุกคนเกือบทุกคนเลยต้องเคยเล่นเกมนี้ เลื่อยยนต์มหาประลัย แต่ละครจะเป็นตัวหัวกะโหลกนะครับ อย่างนี้ นี่ ถือทุกคนต้องเคยเล่นอยู่แล้ว ใครไม่เคยเล่นก็ลองไปหาเล่นดู นะครับ กดเดิน ลูกศรเหมือนเดิม spacebar ตัดนะครับ ผมไม่มีเกม cast ครับ เลยมาเล่นนี้ อ่ะ จะเริ่มเล่นเลยทีเดียว ไร้สาระครับ วันนี้ ไร้สาระ คลิปแรก ไร้สาระเลยทีเดียว ดูเวลาครับ แม่งไม่ โอ้ สิบแปดบวกครับสิบแปดบวก ตรงไหนวะ สนุกจังเลย ตอนนี้ครับ คนเล่นแรกๆครับตอนแรกๆง่ายๆครับ หลังๆครับ หลังๆครับอย่างมันครับสุดยอด ใครไม่เคยเล่นครับ เดี๋ยวผมจะ เนี่ยครับ เกมเลื่อยยนต์มหาประลัย ครับ ลองหาเล่นดูครับ เกมเก่าแล้ว ไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนเล่นกัน มาเล่น คิดถึงมัน ไม่มีใครเล่นสงสาร ตอนนี้ตอนนี้อย่างมันแล้ว เจาะ Infinity ครับ Infinity Infinity โอ้ยปืนแรง โอ้ อืม ชิบหายแล้ว เจอกับ พวกโหดลูกซอง โอ้โหตายเริ่มใหม่ ตอนแรกๆนี่ต้องพยายามไม่ไม่ให้เลือดลด ไม่เคยผ่านเลยผมเล่นมาหลายปีไม่เคยผ่าน ยาวไปยาวไป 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 ยาวไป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  ยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไป อืม นั่น นะครับ ลูกซองครับเจอลูกซอง จะรอดไหมเนี่ย โอเคโด โอ้ย วันนี้เราต้องเล่นให้ได้ ใช้สมาธินะครับตอนนี้ใช้สมาธินิดนึง จะได้ยินเสียงโทรทัศน์ก็ไม่ต้องตกใจ เปิดโทรทัศน์อยู่ ดึกเหงากลัว อ่ะ เจอกัน ลูกซองเจอกัน ลูกซองเจอกัน เจอลูกซอง อะไรวะ ยิงไม่โดนเลยอุ้ย ต้องกดเร็ว ต้องกดเร็วกดเร็วๆนะครับ ขึ้นสเปซบาร์ลงเร็วๆ นะ เรื่อยเหลือสาม ยอด โด เร็วเหมือนกันครับวันนี้เร็วๆกัน โอ้จะรอดไหมเนี่ย โอ้ ตายห่า เดี๋ยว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 รู้เลยเดี๋ยว เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนถึง เอ็ม สิบหก ก่อน ตอนนี้เราก็มาถึงตรง เอ็ม สิบหก อีกแล้ว ครับเราใจเย็นหน่อยครับ ใจเย็น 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 นัดเดียว โอเค ครับนี่ฮะเจอด่านสุดท้ายแล้ว โอ้โห ตอนนี้ สิบแปดบวกครับ โอ้โห เละเป็นโจ๊ก ครับ รายการ Timer Game Review ก็จบเพียงเท่านี้มาเล่นปัญญาอ่อนครับ เป็นคลิปแรกรีวิวครั้งแรก ครับ แล้วขอจบเท่านี้ครับ